สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบัน คุณสุทิน คลังแสง ซึ่งเป็นที่จับตามองมากนะครับ เพราะเป็นพลเรือนเต็มตัวคนแรกเลยในรอบหลายสิบปี ที่มาคุมกระทรวงนี้ โดยที่ไม่ได้เป็นนายกควบไปด้วย
ค่ะ
ทีนี้ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปไล่ดูตัวเลขในบัญชีทรัพย์สิน ที่คุณสุทินยื่นไว้กับปปช เพื่อจะลองตอบคำถามใหญ่ ๆ ที่ว่า เมื่อนักการเมืองที่มีโปรไฟล์ทางการเงินดู คล้ายๆ กับครูใหญ่โรงเรียนต่างจังหวัด ต้องเข้ามาคุมงบประมาณมหาศาลหลักแสนล้านของกองทัพเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วภาพที่เราเห็นจากตัวเลขมันบอกอะไรเราได้บ้าง
เป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะปกติ เวลาเราดูบัญชีทรัพย์สินนักการเมือง เราก็จะมองหาตัวเลขที่มันหวือหวาใช่ไหมคะ ความร่ำรวยที่ไม่ธรรมดา แต่กรณีนี้เนี่ยความน่าสนใจมันกลับอยู่ตรงกันข้ามเลย คือความธรรมดาของตัวเลขเมื่อเทียบกับความไม่ธรรมดาของตำแหน่งที่ได้รับ ซึ่งต้องย้ำกันก่อนนะคะว่า ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เป็นข้อมูลสาธารณะที่ใครก็เข้าไปดูได้ เราแค่หยิบมาวิเคราะห์เพื่อทำความเข้าใจ ไม่ได้มีเจตนาจะไปตัดสินอะไรเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากภาพใหญ่กันก่อน ข้อมูลชุดนี้คือตอนที่คุณสุทินเข้ารับตำแหน่งสสปี 2566 ยื่นร่วมกับคุณฉวีวรรณคลังแสงนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขรวมๆก็คือมีทรัพย์สินทั้งหมดประมาณ 17.7 ล้านบาท มีหนี้สินอยู่ประมาณ 6 ล้านบาท
อืม
พอหักลบกันแล้วก็จะเหลือเป็นทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ประมาณ 11.6 ล้านบาท พอเห็นตัวเลขนี้ครั้งแรกผมต้องบอกตรงๆว่ามันธรรมดามากนะสำหรับตำแหน่งรัฐมนตรี โดยเฉพาะรัฐมนตรีกลาโหม
ใช่เลยค่ะคำว่าธรรมดานี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ตัวเลขทรัพย์สินสุทธิ 11 ล้านกว่าบาท มันสร้างภาพที่ขัดแย้งหรือคอนทราสต์อย่างรุนแรง กับขนาดของงบประมาณกระทรวงกลาโหมที่คุณสุทินต้องเข้าไปกำกับดูแล
โอ้โห จริงด้วยครับ
ซึ่งปีนึงๆเนี่ยหลายแสนล้านบาทมันต่างกันลิบลับเลย
ครับ
และความขัดแย้งตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้การเจาะลึกลงไปในรายละเอียดว่าทรัพย์สิน 17 ล้านที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง ประกอบด้วยอะไรบ้างมันถึงน่าติดตามมาก
โอเค งั้นเรามาเจาะกันเลยดีกว่าว่าความมั่งคั่งนี้มันซ่อนอยู่ตรงไหนกันแน่ เริ่มจากส่วนที่เป็นของคุณสุทินคนเดียวก่อน ในบัญชีระบุว่ามีทรัพย์สินรวมประมาณ 7.2 ล้านบาท แต่จุดที่ผมว่ามันพีคที่สุดแล้วก็ต้องขยี้ตาดูกันหลายรอบเลยก็คือ รายการเงินฝากในธนาคารครับ
อืม
มีทั้งหมด 9 บัญชีนะ แต่ยอดเงินรวมกันทั้งหมด มีแค่ 47,415 บาท 59 สตางค์ ผมต้องขอเช็คตัวเลขอีกทีนะ 47,000 บาทจริงๆเหรอครับ นี่คือเงินสดในธนาคารทั้งหมดของคนที่จะต้องคุมงบประมาณกลาโหมเหรอครับ
เป็นตัวเลขที่ทำให้ทุกคนที่เห็นต้องหยุดคิดจริง ๆ ค่ะ มันน้อยจนน่าประหลาดใจจริง ๆ ซึ่งถ้าจะให้วิเคราะห์ในเบื้องต้น มันอาจจะสะท้อนได้สองสามอย่าง อย่างแรกคือ ท่านอาจจะไม่ใช่คนที่นิยมเก็บเงินสดไว้ในธนาคาร หรือบริหารสภาพคล่องด้วยตัวเอง อาจจะให้คู่สมรสเป็นคนจัดการ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นในข้อมูลส่วนถัดไป
อ๋อครับ
2 คือ มันแสดงว่าทรัพย์สินของท่านไม่ได้อยู่ในรูปของเงินสด หรือสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ง่าย ๆ เลย
พอพูดแบบนี้ก็เริ่มเห็นภาพ เพราะพอเราดูรายการทรัพย์สินอื่น ๆ มันก็ชัดเลยว่าเงินไปอยู่ไหนหมด
ใช่ค่ะ
ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของคุณสุทินเกือบทั้งหมด คือที่ดินครับ มี 3 แปลงอยู่ที่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม มูลค่ารวมกันปาก็ไป 6.5 ล้านบาทแล้ว
อืม
เรียกว่าเกือบ 90%ของทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมดจมอยู่ในที่ดินเลยนะเนี่ย นอกจากนั้นก็มีรถยนต์ Toyota Fortuner อีกหนึ่งคัน ตีมูลค่าไว้ประมาณ 600,000 กว่าบาท ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีโรงเรือน ไม่มีสิทธิสัมปทาน ไม่มีของสะสมราคาแพงอย่างนาฬิกาหรู หรือพระเครื่องที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งโครงสร้างทรัพย์สินแบบนี้มันตอกย้ำภาพเป็นนักการเมืองบ้านนอก หรือนักการเมืองที่เติบโตมาจากพื้นที่อย่างชัดเจนเลยนะ คือฐานะความมั่งคั่งมันผูกอยู่กับที่ดิน ผูกอยู่กับบ้านเกิด ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์ทางการเงินที่ซับซ้อนอย่างหุ้น กองทุนหรือการลงทุนในเมืองใหญ่ มันคือโปรไฟล์ของคนที่หยั่งรากลึกในพื้นที่จริง
แต่ถ้ามองอีกมุมล่ะครับ การที่ทรัพย์สินกระจุกตัวอยู่ในที่ดินแบบนี้ทั้งหมด ไม่มีการลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินอื่น ๆ เลย มันอาจจะถูกมองว่าขาดความเข้าใจในระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่หรือเปล่า
ๆ อืม ก็น่าคิดนะคะ
ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะสำหรับคนที่จะต้องเข้าไปดีลกับสัญญาณจัดซื้อจัดจ้างอาวุธยุทโธปกรณ์มูลค่ามหาศาล ที่มีความซับซ้อนทางการเงินสูงมาก
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ มันเป็นดาบสองคมได้เสมอ ในแง่หนึ่งมันคือภาพของความติดดิน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็อาจถูกตั้งคำถามเรื่องความรอบรู้ทางเงินสมัยใหม่ได้เหมือนกัน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราลองมาดูข้อมูลของคู่สมรสก่อนดีกว่าไหมคะ เพราะมันจะทำให้ภาพของครอบครัวนี้สมบูรณ์ขึ้น
จริงด้วยครับ เพราะโปรไฟล์ของคุณชวีวานนี่แตกต่างออกไปเลยนะ ทรัพย์สินรวมของคู่สมรสอยู่ที่ประมาณ 10.4 ล้านบาท อย่างแรกเลยที่ต่างกันชัดเจนคือเงินฝาก ในขณะที่คุณสุทินมี 40,000 กว่าบาท คุณชวีวานมีเงินฝากใน 11 บัญชีรวมกัน 1,180,000 บาท
ต่างกันเยอะเลย
อ๋อ แสดงว่าสภาพคล่องของบ้านนี้อยู่ที่ภรรยานี่เอง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนี่เป็นรูปแบบการบริหารการเงินในครอบครัวที่พบเห็นได้ทั่วไปเลยนะ คือคนหนึ่งอาจจะถือทรัพย์สินระยะยาว อีกคนเป็นคนดูแลเงินหมุนเวียนค่าใช้จ่ายในบ้าน
ครับ
มันทำให้เห็นว่าครอบครัวนี้ไม่ได้ขาดสภาพคล่องโดยรวม แค่การจัดสรรบทบาทมันชัดเจน
นอกจากเงินฝากแล้วคุณชวีวันยังมีที่ดินอีก 4 แปลงที่มหาสารคามมูลค่า 4.6 ล้านบาท มีบ้านพัก 2 ชั้น และสิ่งปลูกสร้างอื่นอีก 3.1 ล้านบาท แล้วก็มียานพาหนะอีก 2 คัน
ค่ะ
เป็น Toyota Camry กับ Toyota Hilux Revo รวมมูลค่า 1.3 ล้านบาท ซึ่งถ้าดูจากรุ่นรถแล้ว ก็ต้องบอกว่านี่คือรถที่เราเห็นได้ตามลานจอดรถห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะ ไม่ใช่รถสปอร์ตหรูจอดเก็บในโรงรถ
<laughs> ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก พอเราเอามารวมกันทั้งครอบครัว ภาพที่ได้มันชัดเจนมากเลยนะ คือครอบครัวคลังแสงมีฐานะมั่นคงในระดับหนึ่ง แต่ความมั่งคั่งทั้งหมดมาจากอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเกิดเป็นหลัก
อืม
การใช้ชีวิตดูจากรถยนต์ที่ใช้ก็เป็นแบบคนทั่วไป ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่หรูหราฟู่ฟ้า สิ่งที่โดดเด่นที่สุดเมื่อเทียบกับนักการเมืองระดับรัฐมนตรีคนอื่นๆ คือ ความไม่ซับซ้อนของรายการทรัพย์สินเลยค่ะ ไม่มีหุ้น ไม่มีกองทุน ไม่มีสินทรัพย์ดิจิทัล ไม่มีอะไรที่ต้องตีความซับซ้อนเลย
ภาพรวมคือทรัพย์สินส่วนใหญ่อยู่ในที่ดินที่มหาสารคาม มันดูมั่นคงดีนะครับ แต่อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ ในอีกมุมหนึ่งการมีทรัพย์สินที่ไม่ใช่เงินสดแบบนี้ เวลาจะใช้เงินก้อนใหญ่ มันก็ต้องพึ่งพาสินเชื่อเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ซึ่งก็น่าจะพาเราไปดูฝั่งหนี้สินของท่านได้พอดีเลย
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากค่ะ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เมื่อเราพลิกไปดูฝั่งหนี้สินก็จะพบว่ามีหนี้สินรวมทั้งครอบครัวอยู่ประมาณ 6 ล้านบาท
6 ล้าน
แบ่งเป็นของคุณสุทิน 2.5 ล้าน และของคุณฉวีวรรณ 3.5 ล้าน ซึ่งทั้งหมดเป็นเงินกู้จากธนาคารและสถาบันการเงินค่ะ
ซึ่งหนี้สินระดับ 6 ล้านบาท เมื่อเทียบกับทรัพย์สิน 17 ล้าน ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ ไม่ได้เป็นหนี้ท่วมท้นอะไร
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปดูรายการรายรับรายจ่ายต่อปีของคุณสุทิน ก็ยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ท่านแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีประมาณ 1.6 ล้านบาท ก็มาจากเงินเดือนสสกับเบี้ยประชุมเป็นหลัก
อืม
ส่วนรายจ่ายต่อปีอยู่ที่ 1.2 ล้านบาท ซึ่งแจกแจงไว้ละเอียดมากนะ มีทั้งค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าผ่อนรถ ค่าเล่าเรียนบุตร ค่าอุปการะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีเงินบริจาคด้วย
เห็นไหมคะว่าทุกอย่างมันสอดคล้องกันไปหมดเลย ตั้งแต่โครงสร้างทรัพย์สิน รายการทรัพย์สิน ไปจนถึงหนี้สินและรายจ่าย มันสะท้อนภาพของนักการเมืองอาชีพ ที่ไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัว หรือความมั่งคั่งอื่นใดนอกเหนือไปจากเส้นทางการเมืองเลย
ครับ รายได้ก็มาจากตำแหน่งทางการเมือง รายจ่ายก็เป็นรายจ่ายของคนในวัยกลางคนทั่วไปที่มีภาระครอบครัว มันเป็นโปรไฟล์ที่ตรงไปตรงมา และค่อนข้างจะเรียบง่ายมากจริงๆ
ค่ะ
พอเราเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดมาถึงตรงนี้ มันก็วนกลับมาที่คำถามใหญ่ตั้งต้นของเราเลยนะว่า โอเค เราเห็นภาพของรัฐมนตรีกลาโหมคนหนึ่งที่มีสถานะทางการเงินไม่ซับซ้อน ทรัพย์สินส่วนใหญ่อยู่บ้านเกิด มีเงินสดในบัญชีน้อยจนน่าตกใจ และมีวิถีชีวิตที่ดูเรียบง่ายมาก
ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในการเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนที่มีโปรไฟล์แบบนี้ครับ
ดิฉันคิดว่านัยยะสำคัญที่สุดมันอยู่ที่ความคาดไม่ถึงนี่แหละค่ะ คือความแตกต่างสุดขั้วระหว่างโปรไฟล์ทางการเงินส่วนบุคคลที่แสนจะธรรมดา กับความรับผิดชอบในการบริหารองค์กรที่ทรงอำนาจและมีงบประมาณมหาศาลอย่างกระทรวงกลาโหม
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วข้อมูลแบบนี้มักจะถูกหยิบยกไปใช้ในทางการเมืองได้สองทางเลย
สองทางที่ว่านี่คือทางไหนบ้างครับ
ทางแรกคือฝ่ายที่สนับสนุนอาจจะชี้ให้เห็นว่านี่คือข้อดี คือภาพลักษณ์ของความสะอาด โปร่งใส เป็นคนติดดิน ไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนทางธุรกิจใด ๆ ที่จะมาเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองจากตำแหน่งได้
ครับ
เพราะท่านไม่ได้มีธุรกิจอะไรเพราะท่านไม่ได้มีธุรกิจอะไรให้ต้องเอื้อเลย
ใช่ครับ
การมีสถานะทางการเงินแบบนี้อาจถูกมองว่าเป็นกรอบป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันได้เป็นอย่างดี เพราะไม่มีแรงจูงใจทางการเงินส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง
ฟังดูเป็นจุดแข็งที่ชัดเจนมากเลยนะ คือไม่มีอะไรให้ต้องเคลือบแคลงสงสัย แต่ทางที่สองล่ะครับ
ส่วนทางที่2ซึ่งเป็นมุมมองของฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์ ก็อาจจะตั้งคำถามในทางกลับกันเลย คือการที่มีโปรไฟล์ทางการเงินที่เรียบง่าย ไม่ซับซ้อน และอาจจะดูห่างไกลจากโลกการเงินการลงทุนขนาดใหญ่ มันจะทำให้ท่านทันเกมของกลุ่มผลประโยชน์มหาศาลที่ฝังรากลึกอยู่ในกองทัพและวงการค้าอาวุธได้หรือไม่
อ่า
ความซื่อสัตย์เพียงอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอที่จะรับมือกับระบบที่ทั้งซับซ้อน และมีเดิมพันสูงขนาดนี้ได้ มันอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ถูกครอบงำหรือชักจูงได้ง่ายกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นมาได้เช่นกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการสู้กันระหว่างภาพของความซื่อตรงกับคำถามเรื่องความทันโลก หรือความสามารถในการบริหารจัดการระบบที่ซับซ้อนนั่นเอง ซึ่งก็น่าคิดทั้งสองมุมจริง
ถูกต้องค่ะ และต้องย้ำอีกครั้งว่า ข้อมูลที่เราคุยกันนี้มันเป็นแค่ภาพนิ่งณวันที่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน มันไม่ได้บ่งบอกถึงการกระทำผิดหรือพิสูจน์ความสามารถใดๆนะคะ
ๆ ครับ
แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่ทำให้สาธารณชนได้ร่วมกันตรวจสอบตั้งคำถามและติดตามการทำงานของผู้มีอำนาจ ซึ่งนี่คือหัวใจของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเลย
ชัดเจนมากครับ วันนี้เราได้เดินทางผ่านตัวเลขในบัญชีทรัพย์สินของคุณสุทิน คลังแสง ตั้งแต่ความประหลาดใจกับเงินฝากแค่ 40,000 กว่าบาท ไปจนถึงการค้นพบว่าความมั่งคั่งส่วนใหญ่อยู่ในรูปของที่ดินที่บ้านเกิด
ค่ะ
ซึ่งมันได้ประกอบสร้างภาพของรัฐมนตรีกลาโหมคนนี้ ในมุมที่เราอาจไม่เคยเห็นมาก่อน และทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้มากมายจริง
ใช่ค่ะ แล้วอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ เมื่อเราพิจารณาจากภูมิหลังและสถานะทางการเงินที่เรียบง่ายเช่นนี้คำถามที่น่าขบคิดต่อไปอาจไม่ใช่แค่เรื่องความโปร่งใสส่วนตัว แต่คือความท้าทายในการกำกับดูแลองค์กรที่ใหญ่และซับซ้อนอย่างกองทัพ
อืม
การที่รัฐมนตรีมีโปรไฟล์ทางการเงินที่ไม่ซับซ้อนแบบนี้ จะกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้ท่านเป็นเหมือนเสาหิน ที่ต้านทานการทุจริตได้อย่างมั่นคง หรือในทางกลับกัน มันอาจจะทำให้ท่านกลายเป็นคนนอก ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดัน และความซับซ้อนของระบบผลประโยชน์ในกองทัพ ที่แตกต่างจากโลกที่ท่านเคยเจอมาโดยสิ้นเชิง นี่คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงที่น่าติดตามกันต่อไปค่ะ